สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ ปราสาทบ้านอารางตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมมาดูชาวบ้านหาปลานะครับและชาวบ้านบอกว่ามีปราสาทโบราณอยู่บริเวณนี้นะครับตรงนี้ก็กรมศิลปากรนะครับมา ขึ้นโบราณวัตถุไว้แล้วนะครับเป็น เขาเรียกว่าโบราณสถานนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินไปชมดูนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นปราสาทเก่าแก่หลังเล็กๆนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งพังทลายลงมาหมดแล้วนะครับไม่มีการบูรณะนะครับไม่มีการบูรณะเพิ่มเติมนะครับเห็นแต่เป็นคานหินขึ้นมา สองคานแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ โบราณสถานแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมตั้งอยู่ที่บ้านอาราง ตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมก็ ดูนะครับคุณผู้ชมครับมีก้อนหินขนาดใหญ่แล้วก็เล็กนะครับเป็น คล้ายๆกับอิฐนะครับเป็น อิฐศิลาแรงนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยก็มีก้อนหินใหญ่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ มี ก้อนหินใหญ่นะครับซึ่งอยู่ที่ป่านะครับเป็นป่าชุมชนนะครับที่ไม่ใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมครับที่ปราสาทแห่งนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าปราสาทอะไรนะครับเพราะว่าไม่มีชื่อบ่งบอกนะครับแต่มี ตรงบริเวณปากทางเข้ามาเขียนว่าปรางปราสาทนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านอารางอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับน่าสนใจ น่าศึกษานะครับเป็นโบราณสถานนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง น่าศึกษาค้นคว้าหาแหล่งที่มานะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งตัวปราสาทตั้งอยู่บริเวณป่าชุมชนแล้วก็ทุ่งนาของชาวบ้านนะครับถ้าใครจะมาชม ปราสาทโบราณสถานเล็กๆแห่งนี้นะครับก็มาที่บ้านอารางนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ